สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการไหว้ การกราบ และการถวายความเคารพแบบต่างๆ ตามมารยาทไทย พร้อมสาธิตให้ดูแบบเข้าใจง่ายครับ การไหว้หรือวันทาเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงของคนไทย ใช้ประนมมือแล้วยกขึ้นระดับต่างกันตามบุคคลที่เราทำความเคารพ โดยแบ่งเป็น สาม ระดับครับ
ระดับที่ หนึ่ง การไหว้พระ ระดับแรกคือการไหว้พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งเป็นการเคารพสูงสุด ประนมมือไว้กลางอก ยกมือขึ้น ให้ปลายนิ้วแตะไรผม หรือกลางหน้าผาก ก้มศีรษะลงเล็กน้อย แบบนี้คือการไหว้พระครับ
ระดับที่ สอง ใช้ไหว้ผู้มีอายุมากกว่า หรือผู้ที่เราเคารพนับถือ เช่น ครู พ่อแม่ ประนมมือระดับอก ยกขึ้นแตะหน้าผาก ไม่ต้องสูงถึงไรผม
ระดับที่ สาม ใช้กับบุคคลทั่วไป คนที่อายุใกล้เคียงกัน หรือใช้ไหว้ตอบ โดยประนมมือระดับอก ยกขึ้นให้ปลายนิ้วแตะปลายจมูก
การกราบหรืออภิวาท เป็นการแสดงความเคารพที่สูงกว่าไหว้ มีสองแบบ คือ กราบพระ และกราบผู้ใหญ่
แบบแรกคือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้กับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นการกราบที่ใช้อวัยวะห้าส่วนแตะพื้น คือหน้าผาก มือ ซ้ายขวา และเข่า ซ้ายขวา โดยนั่งท่าเทพบุตรสำหรับผู้ชาย และท่าเทพธิดาสำหรับผู้หญิง ก้มลงให้หน้าผาก มือและศอกแตะพื้น รักษาหลังให้ตรง เป็นการเคารพสูงสุด
การกราบผู้ใหญ่ใช้กราบผู้ที่เคารพมาก เช่น ครูอาวุโส ผู้มีพระคุณ โดยนั่งพับเพียบ ประนมมือ ก้มศีรษะให้ปลายนิ้วแตะพื้น
การคำนับ เป็นรูปแบบสากล ใช้ได้ทั้งชายและหญิง มักใช้ในการเคารพทั่วไป โดยโค้งศีรษะเล็กน้อย มือแนบข้างตัว
การถวายความเคารพพระมหากษัตริย์ มีทั้งแบบโบราณราชประเพณี และแบบสากล
แบบโบราณราชประเพณี การถวายบังคม โดย ประนมมือระดับอก ยกมือขึ้นสูงเหนือศีรษะ และก้มศีรษะลง
แบบสากล โดย ชาย คำนับตามแบบสากล หญิง ถอนสายบัว และก้มศีรษะลงอย่างอ่อนช้อย นี่คือการไหว้ การกราบ และการถวายความเคารพแบบต่างๆ ของไทย ซึ่งเป็นมารยาทที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตประจำวัน หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและทำได้ถูกต้องนะครับ